พอนึกย้อนกลับไปว่า Messi นั้นรอดจาก Ramos และ Pepe ได้ยังไงในศึก elclasico ซึ่ง Messi เนี่ยต้องเจอกับสัตว์ประหลาดอย่างทั้ง Ramos และ Pepe ที่อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ย Pepe กับ Ramos เนี่ยก็ประทานให้ Messi เต็มๆครับ ซึ่ง Messi เนี่ยก็ไม่เคยบาดเจ็บหนักเลยแม้แต่ครั้งเดียว แถม Messi ยังทำประตูและแอสซิสต์ในเกมเจอกับเรอัลมาดริดได้เสมออีกด้วย ซึ่ง Pepe กับ Ramos เนี่ยสิ่งเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้คือใบแดงครับ ในช่วงเวลานั้นต้องบอกว่าทั้ง Pepe และ Ramos เป็น2เซนเตอร์แบ็กที่ทั้งมีความดุความเก่งความโหด แต่ Messi ก็สามารถต่อกรกับพวกเขาได้ครับขนาดซาร่าช่วงพีคๆเจอ Ramos เหลี่ยมใส่ทีนึงครับโอ้โหลงไปดิ้นกับพื้นโดนเหวี่ยงแต่ Messi ครับเจอ Ramos ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งมี Pepe ยืนคู่กับ Ramos อีกด้วยและถ้า Messi ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นก็ไม่ใช่งานยากสำหรับเจ้าตัวครับขนาด Pepe และ Ramos ยังผ่านมาได้ที่เหลือก็สบายครับและ Ramos กับ Messi ตอนนี้เป็นเพื่อนรักกันครับ